สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ นะคะที่มาติดตามพี่ปิ๊กนะคะในช่องทางเพจนะคะหรือว่าหลายๆแพลตฟอร์มนะคะที่พี่ปิ๊กได้ลงไว้ในสื่อโซเชียล นะคะวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ชอบแล้วคิดว่าผ้ามือสองจะสามารถไปต่อได้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะเลือก สินค้าด้วยตัวของคุณเองค่ะ วันนี้คุณอยากขายอะไร นะคะคุณเรียนรู้จากตัวเองค่ะ นะคะไม่ต้องถามแอดมินแล้วก็ไม่ต้องถามแม่ปิ๊กด้วย นะคะเพราะว่าคำตอบนะคะที่มันถูกต้องที่สุดอยู่ที่คุณไม่ได้อยู่ที่แอดมินแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่แม่ปิ๊ก นะคะสิ่งแรกอันดับแรกนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ใหม่คุณควรคิดจะต้องคิดให้เป็นก็คือหนึ่งคุณจะไปขายของให้ใคร สองคุณชอบอะไร สิ่งนี้สำคัญมากค่ะทุกคน อย่าเลือกสินค้าเพียงแค่วันนี้คนอื่นขายได้คนอื่นขายดีแล้วคุณก็จะขายให้เลือกสินค้าจากสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็รักที่จะทำมันจริงๆวันนี้อย่าทำอาชีพแค่คนอื่นขายได้คนอื่นขายดีนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ มันเป็นความคิดที่ นะคะไม่ควรเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำแค่ตามกระแส คำว่ากระแส คุณเข้าใจคำว่ากระแสใช่ไหมคะกระแสมันมาเร็วแล้วมันก็ไปเร็วค่ะ อย่าทำอาชีพเพียงแค่ว่าวันนี้คนอื่นทำแล้วดีแล้วเราก็จะทำเพราะว่ามันจะมาแค่แป๊บเดียว คุณเคยเห็นที่สมัยก่อนชาไข่มุกแก้วละแปดสิบแก้วละหกสิบทุกวันนี้ชาไข่มุกแก้วละสิบเก้าบาท นะคะเร็วมากค่ะปีสองปีลงแล้วค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะทำอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งอย่าทำแค่ว่าวันนี้กระแสมันมาแรง ทำด้วยใจรักแล้วทำมันเรื่อยๆแล้วมันจะอยู่กับเราได้ตลอด ผ้ามือสองนะคะอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยค่ะทุกคน ผ้ามือสองนะคะไม่เคยไม่เคยลดอันดับ นะคะหนึ่งในห้าอาชีพทำเงิน มันจะอยู่ในอันดับไม่เคยลงจากห้าเลยค่ะ ปีนี้เป็นปีทอง ของผ้ามือสองมาก นะคะเพราะว่าหลายคนหันเข้ามาหาผ้ามือสองเยอะมาก ถามว่าอ้าวแล้ว ทุกคนก็มาทำผ้ามือสองหมดคนขายเยอะแยะ ประเทศไทยมีกี่ร้อยล้านคน แล้วคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จจริงๆมีกี่คนนับคนได้ คนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จคนที่ทำแล้ว อดทนแล้วก็เรียนรู้ต่อยอดกับอาชีพที่ตัวเองทำมีกี่คนอันนี้สำคัญกว่า นะคะเพราะว่าใช่ว่าหลายๆคนทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จทุกคน หลายคนทำแล้วก็หยุดไป หลายคนทำแล้วก็ พอแบบมันไปไม่ได้หรือบางทียังไปยังไม่ถึงไหนเลยค่ะก็หยุด จริงๆมันไปได้ต่อนะแต่ว่าเราหยุดก่อนไง เราหยุดก่อนเพราะว่าเราท้อไปซะก่อน บางคนร้อยแปดอาชีพ นะคะร้อยแปดอาชีพทำมา ทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบจนมาถึงผ้ามือสองคิดว่ามันจะไปไม่ได้กลับไปต่อได้ เพราะอะไรเพราะว่า เขาให้เวลาไงคุณ คุณไม่ได้ให้เวลาอาชีพอย่างเดียวนะคุณให้เวลาตัวเองด้วย ให้เวลาตัวเองได้พิสูจน์ให้เวลาตัวเองได้ปฏิบัติได้ทำ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ตามค่ะ ถ้าทำแล้วนะคะเราก็ต้องให้เวลาก่อน หนึ่งให้เวลาแล้วก็คุณต้องถามตัวคุณเองอะค่ะความสำเร็จคุณจะไปถามคนอื่นไม่ได้คุณต้องถามตัวคุณว่าวันนี้คุณตั้งใจ วันนี้คุณพยายามมากพอกับความสำเร็จหรือยัง ความสำเร็จจริงๆอ่ะ มันอยู่ที่เราตั้งเป้าหมายด้วย เป้าหมายของคุณคุณอาจจะลองตั้งเป้าเล็กๆก่อน นะคะทำตรงนี้ให้ได้ก่อนพอคุณตั้งเป้าหมายเล็กๆแล้ว การคิดการกระทำของคุณมันจะไม่เหนื่อย พอคุณเดินไปถึงตรงเป้านี้แล้วแล้วคุณค่อยขยับไปอีกเป้าหนึ่ง อย่าตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากถ้าวันนี้คุณไม่ได้เรียนรู้อะไรแบบไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเพราะว่าการเดินไปสู่จุดเป้าหมายที่มันใหญ่มากๆมันจะทำให้เราเหนื่อย นะคะแล้วก็เราก็จะหยุดล้าไปซะก่อนกลางทาง บางครั้งความสำเร็จมันเกือบแล้วนะอีกนิดเดียว แต่ว่าคุณหยุดซะก่อนคุณก็เลยไปไม่ถึงแล้วคุณก็เลยบอกมันว่าไม่ดี เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะวันนี้ นะคะคุณจะขายอะไร เลือกที่ตัวเอง คุณจะขายให้ใครคุณก็รู้แค่ตัวคุณเองนะคะไม่มีใครแนะนำคุณได้หรอก นะคะแอดมินก็แนะนำคุณไม่ได้พี่ปิ๊กก็แนะนำคุณไม่ได้ ขอให้คุณเรียนรู้ วิธีการวิธีทำด้วยตัวของคุณเอง วันนี้หลายๆแพลตฟอร์ม นะคะมีคำแนะนำเยอะแยะมากมายเพียงแค่เราขยันคุณขยันมากพอกับการเรียนรู้ไหมล่ะ ถ้าเกิดคุณขยันมากพอกับการเรียนรู้พี่ปิ๊กว่า มีอีกหลายช่องทางที่มีคำแนะนำดีๆเยอะแยะมากมายค่ะ นะคะเรียนรู้ค่ะทุกคน นะคะไม่มีใครประสบความสำเร็จ ได้ โดยที่ไม่ลงมือทำ นะคะวันนี้นะคะบาดแผลของเราถ้ามันเยอะ ถ้าวันนี้การเดินของเรามันอุปสรรคมันเยอะแยะมากมาย นะคะถ้าวันนี้คุณไม่มีบาดแผลคุณก็จะไม่ได้เรียนรู้บทเรียนนั้นๆ คุณก็จะไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้วันนี้บาดแผลคุณเยอะแสดงว่าประสบการณ์คุณเยอะ แล้วก็คุณก็นะคะก้าวเข้าสู่อีกขั้นหนึ่งนะคะของความสำเร็จแล้วอย่างน้อยนะคะสิ่งที่มันยากที่สุดของคุณเมื่อวานนี้มันก็ผ่านมาได้จนถึงจุดตรงนี้วันนี้คุณยืนอยู่ได้แสดงว่าคุณก็เก่งคุณก็เป็นคนเก่งคนหนึ่ง บางครั้งเนี่ยนะคะความสำเร็จ มันไปมีช่องปิด นะคะด้วยความคิด นะคะความคิดของเราเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างได้จริงๆนะคะใจเราเนี่ยสำคัญมาก ใจเรามันไปต่อไม่ไปต่อก็อยู่ที่ใจใจ นะคะนำเสนอไปที่ความคิดความคิดนำเสนอไปที่การกระทำทำให้แขนขาของเราไม่ขยับตัวเดิน ทำให้แขนขาของเราอยากจะดูแต่คนอื่นเขาสำเร็จ แล้วก็ชื่นชมยินดีไปกับคนอื่นบางครั้งก็อิจฉามั่งอะไรมั่งแล้วแต่ ความรู้สึกในช่วงขณะนั้นว่า สีขาวกับสีดำมาแรงกว่ากันถ้าเกิดสีดำมาแรงก็อิจฉาริษยดวงไว้ก่อน นะคะถ้าเกิดสีขาวนะคะมันมาแรงก็โอ้ชื่นชมยินดีกับเขานะคะ แต่ชีวิตคนเรามันก็ ต้องมีทุกครบทุกรสชาตินะทุกคน นะคะมันไม่มีใครแบบประสบความสำเร็จแล้วก็ perfect ไปซะทุกเรื่องหรอก นะคะวันนี้ไม่ได้บอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จ ที่สุดในตอนนี้นะคะเขาไม่เคยล้มเหลว แต่คนเหล่านั้นเขาล้มเหลวแล้วเขาลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นเร็วไม่ได้ลุกขึ้นจากการมีต้นทุนนะเขาให้เปิดโอกาสให้ตัวเอง เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้เปิดโอกาสตัวเองได้ได้ลุก นะคะได้ลุกขึ้นเร็ว บาดแผลมันมีหมดแล้วค่ะ นักรบย่อมมีบาดแผล บาดแผลของทุกคน เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน การรักษาเยียวยาก็เหมือนกันก็ไม่เท่ากัน เพราะว่าใช่ว่าทุกคนจะคิดได้เหมือนอย่างที่เราคิดเป็น นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณมีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย ขอให้คุณเว้นพื้นที่ให้กับตัวเอง เว้นช่องว่างให้หัวใจ ได้เหลือพื้นที่ของการหายใจบ้าง ถอนหายใจเข้าออกลึกๆแล้วบอกกับตัวเองว่าอดีตที่ผ่านมา ฉันให้โอกาสเธอ ฉันให้โอกาสปัจจุบันได้เดินต่อไปสู่ก้าวข้างหน้า ไม่ต้องมองถึงอนาคตที่มันไกลมากมองแค่ว่ามือเอื้อมถึงพอ นะคะแล้วก็ไม่ต้องไปมองคนที่เขาดีกว่าคนที่เขารวยกว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็มาเปรียบเทียบกับตัวเอง นะคะคนเหล่านั้นที่เขาประสบความสำเร็จหลายคนน่ะเขาก็อยู่ในจุดที่คุณอยู่ตอนนี้เหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่าคนเราอ่ะหัวใจอ่ะใครมันจะไปกว่ากัน นะคะคุณเคยได้ยินคำว่าคนจนผู้ยิ่งใหญ่ไหม ถ้าหัวใจเรารวยมันก็รวย ถ้าหัวใจเราจนมันก็คิดอะไรไม่ออก วันนี้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองมากพอที่จะพาตัวเองเดินออกจากจุดนี้ไหม ถ้าเกิดว่าคุณรักตัวเอง นะคะคุณอยากเติบโตคุณรักครอบครัวอยากเดินต่อเพื่อครอบครัว โฟกัสที่ปัจจุบันละปล่อยวางอดีตมองไปที่ก้าวข้างหน้า แค่นี้แหละ ทำอะไรได้ทำ ถ้าวันนี้ยังไม่รวยนอนให้น้อยทำให้เยอะ เพราะมีอีกหลายๆคนคนที่เขารวย เขานอนดึกกว่าเรา ในขณะที่เรานอนเล่นโทรศัพท์ คนรวยเขายังขายของอยู่ โอกาสช่องทางคนเรามันไม่เท่ากันก็จริง มันก็เหมือนกับการที่คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเอง นะคะมากน้อยแค่ไหนมันก็อยู่ที่ตัวคุณนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ฝากติดตามที่เพจ นะคะถ้าชอบ คลิปไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะว่าอยากให้ปิ๊กพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะกำลังใจดีๆมีให้ที่ เพจโกดังบ้านปิ๊กแปดแปดแปดค่ะ